สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว คืนนี้ฟุตบอลยูโรป้าลีกครับผมมันแน่นอนครับกับคู่เด็ดคู่นี้เลย อาร์เซนอลเปิดสนามอเมเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของโบโดกิมคิกออฟเวลาตีสองคู่นี้อาร์เซนอลต่อแน่นอนครับ โดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะว่าโบโดกิมเป็นทีมจากนอร์เวย์ครับผม ด้านอาร์เซนอลก็ได้กลับมาเล่นฟุตบอลยุโรปในรอบหลายปีเลยครับ โดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะสเปอร์ไปสามต่อหนึ่ง ด้านโบโดกิมก็ถล่มลิวสตอมไปสี่ต่อหนึ่งครับ คู่นี้เป็นการเจอกันของทีมใหญ่ของแต่ละประเทศเลยนะครับโดยอาร์เซนอลครับผมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเปิดสนามอาร์มิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของโบโดกิมตัวแทนจากนอร์เวย์ โดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับนำทีมโดยมิเกลอาร์เตต้ายังทำทีมได้ดีมากครับช่วงนี้อาร์เซนอลฟอร์มดีสุดๆเลยครับทั้งรุกทั้งรับดีมาก ทำให้แม้แต่สเปอร์ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับด้านโบโดกิมครับทีมยักษ์ใหญ่จากนอร์เวย์ครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับแต่มาเจออาร์เซนอลวันนี้โอกาสแพ้สูงครับ แต่ด้วยราคาที่ต่อค่อนข้างแพงนะครับ ก็ดูว่าจะแพ้มากแพ้น้อยแต่ยังไงอาร์เซนอลชนะแน่นอนครับ ดูแล้วลุ้นอาร์เซนอลยิงกระจายดีกว่าครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ ต่ออาร์เซนอลต้อนได้กินกำไรแน่นอนครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมพจน์พรีเมียมตลอดคืนนี้บอลเพียบครับอยากได้คู่ไหนทักลิงก์มาเลยผมจัดให้แน่นอน เอ็ม เอ็ม แปดแปด อัพ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ